ชื่องานก่อนนะฮะชื่องานก็ชื่อ Empty Barricade ก็แปลว่า เป็น ป้อมปราการที่ว่างเปล่า สาเหตุที่มันตั้งชื่อนี้เพราะว่า เหมือนถ้าสังเกตแต่ละงานมัน แต่ละชุดงานมันจะมีสเปซของตัวมันเองสร้างงานขึ้นมาจาก ถ้าให้เล่ามันก็เหมือนจะเป็นอารมณ์ตั้งแต่ สมัยในอดีตตั้งแต่โตมาจนถึงปัจจุบันที่ติดอยู่ในจิตใต้สำนึกบ้างอะไรบ้างนะครับ
ก่อนอื่นผมขอแนะนำศิลปินอีกทีนะครับ แต่คราวนี้จะให้ศิลปินแนะนำตัวเอง
ก็ผมกลินพิสนยบุตรนะครับ
ก่อนอื่นผมเองก็ไปรู้จักคุณกลิน ทีนี้ก็รู้คร่าวๆว่าเป็นศิลปินที่ทำงานเกี่ยวกับเซรามิก จบมาจากสถาบันก็คือจุฬานะครับ แล้วก็ทำงานเป็น นักออกแบบตกแต่งบ้าน จะว่าอย่างนั้นได้ไหมออกแบบ
จะเหมือนทำเป็น product ของแต่งบ้าน
Product ของแต่งบ้าน เกิดอะไรขึ้นอยากทำงานศิลปะ
เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วครับ แบบ อยากจะเอาง่ายๆว่าอยากมีอาชีพอะไรที่แบบ เราอยู่กับมันได้โดย ไม่คิดว่าเป็นอาชีพครับอยู่มันได้ทุกวัน 24 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับ ได้มีโอกาสไปศึกษา ศิลปะที่ต่างประเทศก็ด้วยความหวังว่ากลับมาเนี่ย ก็อยากจะเป็นศิลปิน เพื่อที่จะ เหมือน อยากจะแบบเลี้ยงดูตัวเองได้ครอบครัวได้ด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะ ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นก็เลย หันเหไปทำอย่างอื่นสักประมาณ 2-3 ปีอะครับก็ไปทำ product design ของแต่งบ้านของตัวเองพอมีโอกาสปุ๊บ ก็จะเริ่มเซตงานของตัวเองทำขึ้นมาเลย
ได้ยินว่างานชุดนี้นี่คือตั้งใจ ที่จะผลิตมาเพื่อจะเป็นนิทรรศการครั้งนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับ ก็อย่างงานชิ้นนี้ก็มัน เหมือนส่วนตัวก็เหมือนได้ทดลอง มุมมองของตัวเองใหม่ๆด้วยเพราะว่า คิดมาตลอดว่าในคือผมจะมีไอเดียในหัวว่าอยากจะ มีอะไรในสเปซของตัวเองบ้างเนี่ยครับในงานก็ คือถ้าสังเกตเห็นมันจะมี สิ่งที่มีชีวิต เช่นเป็นต้นไม้เป็นเทอราเรียมอะไรเงี้ยครับคืออันนี้ก็เป็นของใหม่สำหรับผมเหมือนกันที่ไม่เคยเอามาร่วมในงานศิลปะของตัวเองก่อนจริงๆแล้วอยากให้มัน มีการลิงก์กันในวัสดุในความหมายของวัสดุในความมีชีวิตในความตายในความ อะไรทำนองเนี้ย
ผมสังเกตเห็นงานบางชิ้น ตัวละครก็คือเด็กนะ คือมันมี figure ของเหมือนกับเป็นตุ๊กตาเด็ก แล้วก็มีผีเสื้อ มีเรื่องของพืชพันธุ์ธรรมชาติมีการเหมือนกับ ครอบแก้วอะไรที่เหมือนกับ protect เหมือนกับครอบไม่ให้เหมือนกับว่าคุณจะปลอดภัยอยู่ในพื้นที่บางส่วนอะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องต้นไม้ซึ่งหมายถึง เหมือนกับมันกำลังจะค่อยๆงอกงามอะไรอย่างเงี้ย
ก็ในงานส่วนใหญ่มันก็จะเป็นถ้ามองรวมๆมันจะเป็นแต่ละชิ้นนะมันจะเป็นการเหมือนเผชิญหน้ากับ อารมณ์มากกว่าของ ถ้าผมพูดเป็นส่วนตัวก็เหมือนอารมณ์ของผมเองตั้งแต่เด็กจนโต มันเหมือนถ้าจะเห็นมันจริงๆมันก็เป็นลูปที่เป็น pattern นะครับหมายถึงถ้าจะเห็นแบบอย่างงานส่วนใหญ่จะเห็นมันมีการซ้ำเป็น repetition อะไรเงี้ยครับ ของผมคือการสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนการแบบ ยังไงอะ เหมือนเผชิญหน้ากับมันอะเห็นว่าจริงๆแล้วอะไอ้ที่มันผ่านมาเนี่ยมันก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นตลอดในชีวิตจนโตขึ้นมาอะไรเงี้ยครับเหมือนบางที ทำงานออกมาเพื่อจะให้แบบ เข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยในส่วนหนึ่ง
ผมอยากจะเชิญมาร่วมเสวนาว่าเราจะมีชีวิตรอดอยู่วันนี้อย่างไรกับอาชีพศิลปิน โอเคครับผมขอเริ่มเปิดประเด็นตรงนี้ใครสนใจที่อยากจะร่วม แชร์หรือเสวนา
อย่างจากประสบการณ์ตรงนะครับที่จะ เหมือนที่จะเริ่มทำตามความฝันตัวเองมาเนี่ยเหมือน ผมก็ได้ศึกษาจากแบบแวดล้อมอะครับว่าเอ๊ะเป็นศิลปินที่หมายถึงว่าที่แบบสามารถอยู่ได้นะฮะเขาต้องมีอะไรกันบ้างเนี่ยครับ มันก็จริงๆหลักๆมันเลยกลายเป็นเรื่องของ connection ซะเยอะด้วยถ้าแบบตัวงานเราไม่ strong พอที่จะประมาณนั้นนะครับ
หมายความว่าศิลปะหรือการที่จะไปเป็นศิลปินมันจะต้องมีการสร้าง connection ต้องมี contract กับ
ใช่ครับ
สถาบันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนจุดที่ประสบผลสำเร็จ
ใช่และ ใช่แล้วยิ่งข้อจำกัดว่าถ้ามันเป็นงานที่ไม่ใช่งานขายได้อะครับเช่นสมมติเป็นงาน media งาน sound อะไรเงี้ยครับ คือผมก็มีความสงสัยว่ามันเหมือนเป็นข้อจำกัดว่าเอออย่างเงี้ย มันขายยังไง
นะครับโอเคเมื่อกี้เห็นอาจารย์ตู่ยกมือไม่ทราบอาจารย์ตู่อยากเสนอความคิดเห็นอะไรครับ
ผมคิดว่าอาชีพศิลปินมันไม่มีนะ มันเป็นการยกระดับ เช่นศิลปินเลิกฤทธิ์ศิลปินอารยา เขาขายอะไร เขาไม่ได้ขายคำว่าศิลปิน เขาขายความเป็นอารยาเลยขายความเป็นเลิกฤทธิ์ ศิลปินจิตรกรรม ศิลปินนักแสดง ศิลปินนักร้อง เขาขายอะไร เขาขายคอนเทนต์อะไร เขาขายเนื้อหาอะไร คำว่าศิลปินเนี่ย มันเป็นอาชีพ ได้หรือไม่ได้ ผมก็ตั้งคำถามและสงสัยอยู่ตลอดเวลาเลย คือมันเป็นเพียงแค่ทำให้เกรดหรือการยกระดับมันเกิดขึ้น แล้วดำเนินต่อไป ในกลไกของโลก แล้วมันก็มี time อีก เรื่องเวลาอีก เรื่องรสนิยม เรื่องของโลกอะไรที่มันกำกับเราอีกว่าในช่วงหนึ่งมันมีรสนิยมแบบเนี้ย มันขายอะไร ใช่ไหมก่อนหน้านี้คำว่าศิลปินก็ไม่มี คุณกลินนะครับเจ้าฮะ
ครับผม
ใครอนุญาตให้คุณทำงาน
ใคร
ศิลปะ ชิ้นนี้
อนุญาต อนุญาตตัวเองครับ
แล้วผมไม่ได้ถามคุณกลินอย่างเดียวนะ ถามทุกคนในที่นี้ด้วยซ้ำว่า ในขณะที่เรากำลังทำอะไรบางอย่างเนี่ย ใครอนุญาตให้คุณทำ
ถ้าเป็นของผมมันน่าจะมาจาก passion ส่วนตัวครับที่ทำ เป็นประมาณ
ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ คนนี้ไม่เชื่อ
ตู่ไม่เชื่อ
เราเป็นเพราะอะไรครับ
อาจารย์ตู่ทำไมไม่เชื่อครับผม
ลองถามลองถามหลายๆคน ผมไม่เชื่อ
ในฐานะผมเป็นผู้ดำเนินรายการ
นี่ไงผมยืนอยู่ หายใจอยู่ ผมเชื่อว่าสังคมนี้อนุญาตให้ผมยืนอยู่แล้วดำรงอยู่ ผมไม่ได้ตั้งอยู่แล้ว และเดินอยู่และหายใจอยู่ แล้วก็ทำ ทำไมเราเดินมาในงานแบบนี้ได้ เพราะอะไร เราเคยตั้งคำถามไหม ที่โลกมันเคลื่อนมาในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยทำไมเราทำงานส่วนตัวส่วนตัวได้ มันมี keyword อะไรได้คำว่าประชาธิปไตยไหมคำว่าเสรีภาพในการแสดงออกไหม โลกก่อนหน้านี้ คุณทำบางอย่างไม่ได้ คุณโดนประหารชีวิตทันที จริงหรือไม่นะ
โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวพิธีกรก็จะเริ่มมึนไปกับอาจารย์สุภชัยแล้วนะครับ